พบกับของเล่นชิ้นนี้นะครับ เป็นตุ๊กตาหมีบราวน์นะครับ พูดตามได้นะ เดี๋ยวเราลองมาดูในกล่องเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะ มากับตัวหมีบราวน์สีน้ำตาลนะครับ ตัวยอดฮิตในโปรแกรม line นะครับ ที่พวกเราเล่นกันในรูปแบบ line สติ๊กเกอร์นะฮะ นะครับ ทางด้านล่างนะครับ ใช้ถ่าน สาม เอ นะครับ สามก้อนนี่ผมใส่ถ่านมาไว้อยู่แล้วนะครับ สินค้าภายในกล่องไม่ได้มีถ่านแถมนะครับ มีสวิตช์เปิด on off นะครับ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองจะมาให้ตุ๊กตา line พูดตามเราดูนะครับ ยัง ยังไม่ทันพูดเลย เอาไหม เอานะฮะ พี่น้อง ถ้าจะซื้อของเล่น อย่าลืมคิดถึง คิดถึงอะไร GiftYourHand Hey!